ค่ะพี่น้องคะหลังจากที่เมื่อวานนี้เรานำเสนอเรื่องราวการนับถอยหลังของเสียงวิหกเนาะคุณแม่คะเนื่องจากวันที่
ค่ะ ค่ะ
สิบสี่ ที่จะถึงนี้ ก็คือเสียงวิหกจะเขาเรียกว่าเปิดฤดูกาลเนาะคุณแม่เนาะเปิดฤดูกาลเราก็ยังต้องรอลุ้นกันอยู่ว่าเสียงวิหกจะมีโชว์อะไร
เปิดฤดูกาล อืม ค่ะ
อืมแต่ที่แน่ๆตอนนี้ พี่น้องคะตารางงานตารางงานของเสียงวิหกประจำเดือนตุลาคมก็คือเดือนนี้
อื้อฮือ
หลังจากวันที่ สิบสี่ คิวงานพี่น้องคะยาวเหยียดไปจนถึงสิ้นเดือนเลยแม่
อื้อฮือ พี่น้องคะ
อืม
เป๊ะบ่เป๊ะ ปังบ่ปัง เบิ่งที่คิวงานเลย
คิวงาน อืม อีหลีค่ะคุณแม่
ค่ะ อื้อฮือ
เป็นแบบว่า นี่คิวงานก็คือ
โอ้ไม่บ่มีมื้อเว้นเลยตั่วหนิ
บ่มีมื้อเว้นพี่น้องคะเดี๋ยวขออนุญาตอ่านให้ฟังด้วยค่ะ
ค่ะ
หมอลำเสียงวิหกนกพงศกร คิวงานการแสดงเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก
ค่ะ
วันที่ สิบสี่ เปิดฤดูกาลโรงเรียนบ้าน บ้านค้อน บ้านค้อดอนแคน
บ้านค้อดอนแคน
อืม เนี่ยก็คือวันมือเปิดวันฤดูกาลเนาะ
ค่ะ
วันที่ สิบห้า บ้านหนองสีหู อำเภอเมือง จังหวัดอุดรธานี
ค่ะ
วันที่ สิบหก โรงเรียนบ้านโนนม่วง ตำบลศิลา อำเภอเมือง จังหวัดขอนแก่น
ค่ะ
หลังมขนั่นเอง วันที่ สิบเจ็ด บ้านโนนสะแบง บ้านบอยสิริชัยอืม
อืม ค่ะบ้านบอสบอยค่ะ
ใช่ค่ะ วันที่ สิบแปด อันนี้คือวันที่ สิบแปด เดินทาง on tour กทม ก็คือวันที่ สิบแปด เนี่ยว่าง ก็คือเดินทางไปเตรียมตัวเพื่อจะ
อือ ๆๆ
on tour
ค่ะ
ค่ะ แล้ววันที่ สิบเก้า เนี่ยตลาดโพแก้ว
อือฮึ
แยกโพแก้วข้างสนามบอล
ค่ะ
วันที่ ยี่สิบ โค้งคาวาซากิ อำเภอปลวกแดงจังหวัดระยอง อือหือ วันที่ ยี่สิบเอ็ด สนามบ้านไร่คุณชาย เยื้องนิคมอุตสาหกรรมกบินทร์บุรี
ค่ะ
วันที่ ยี่สิบสอง หมอชิดสอง วันที่ ยี่สิบสาม เดอะบิ๊กมาร์เก็ต
ค่ะ
หาดจอมเทียนพัทยา อุ้ยพัทยาแม่
เฮ้ย
วันที่ ยี่สิบสี่ วันที่ ยี่สิบสี่ ก็คือหยุดเดินทาง on tour กลับมาภาคอีสานแล้ว อืม อันนี้คือ
อืม
คือหนึ่งวันคือสำหรับการเดินทางเนาะ
ค่ะ ๆ
ดีมากๆเลย แล้วก็พอมา พอเดินทางมาเสร็จปุ๊บ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก นี่ มีงานแล้ว แต่รอเจ้าของเนี่ยยืนยันสถานที่ก่อน
อื ม
อืมงานน่ะเข้ามาแล้ว
ค่ะ
แต่ว่า
อื ม
รอยืนยันสถานที่ที่ชัดเจนก่อน เพราะว่าเราไม่แน่ว่าตอนนี้อย่างที่บอกว่า อย่างที่รู้กันเนาะคุณแม่เนาะ สภาพ สถานการณ์ สภาพอากาศเนี่ย ฝนฟ้าจั่งซี้น่ะ
ค่ะ แม่น
มันยัง มันยังบ่แน่บ่นอนเนาะแม่เนาะ
ๆ ค่ะ
ก็คือเผื่อมีการแบบเปลี่ยนแปลงสักเล็กน้อย อ่ะเผื่อวันนี้ฝนตกหรือว่าตรงนี้มันสนามใช้ไม่ได้
ค่ะ ค่ะ
อาจจะขยับไปใช้สนามอื่นจั่งซี้นะ อืม
ค่ะ
แปลว่า ยี่สิบห้า กับ ยี่สิบหก เนี่ยรอยืนยันสถานที่
ค่ะ
อ่ะ วันที่ ยี่สิบเจ็ด หน้าศาลเจ้าสำโรงทาบค่ะแม่
ค่ะ
อำเภอสำโรงทาบ จังหวัดสุรินทร์
ค่ะ
อืม วันที่ ยี่สิบแปด วัดสระกำแพงใหญ่ อำเภออุทุมพรพิสัย จังหวัดศรีสะเกษ
ค่ะ
ค่ะ วันที่ ยี่สิบเก้า วัดบ้านค้อ กุดลาด อำเภอเมือง จังหวัดอุบลราชธานี
ค่ะ
วันที่ สามสิบ เทศบาลตำบลทุ่งแต้ อำเภอเมือง จังหวัดยโสธร
ค่ะ
แล้วก็วันที่ สามสิบเอ็ด บ้านเหล่างิ้ว อำเภอจังหาร จังหวัดร้อยเอ็ด
อืม บ้านเหล่างิ้ว
อืมเหล่างิ้ว เหล่างิ้วอืม
ใกล้ใกล้ใกล้บ้านหมู่แม่
บ่
ข้าง
อืม
บ้าน บ้านเหล่างิ้วเพิ่นมีสนามบิน
อื
อืม
ม อะ
ค่ะพี่น้องขาพูดถึงเสียงวิหคนี่ล่ะค่ะพี่น้องขา
เป็นจั่งใด
ขนาดว่า ว่าบ่ทันได้เปิดฤดูกาล
อืม
อ่า เบิ่งค่ะพี่น้อง ความเป๊ะความปัง คิวงานยาวเหยียดเลยค่ะพี่น้องขาสำหรับเสียงวิหคปีนี้เนาะญาญ่า
อืม แม่นแม่ขา
ค่ะ
เอา เอาคิวงานจ่อ ๆ เลยพี่น้องขา แค่เนี่ยเปิดวงปุ๊บ
อา
คิวงานก็รันยาวเหยียดไปจนถึงสิ้นเดือน
ค่ะ
ก็เท่ากับว่าตั้งแต่วันนี้เนี่ย ตั้งแต่ที่ซ้อม ๆ กันมานี่ น้อง ๆ ทีมงานรวมถึงตัวบอส ๆ เอง ผู้บริหาร
ค่ะ
แล้วก็บุคลากรทุกคนทุกตำแหน่ง จะไม่ได้ว่าง จะไม่ได้หยุดเลย
ค่ะ
คือหลังจากเปิดวงปุ๊บ ก็ต้องเดินทาง on tour กันตลอด
ค่ะ on tour ลงไปทาง
อือฮึ
ทางกรุงเทพก่อน
กุแม่นค่ะแม่
ทางพัทยา ระยอง
แม่น
ค่ะ ฮอดวันที่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก
อ่า ยี่สิบสี่ ก็มาเพราะอ่ายี่สิบห้า
อายี่สิบสี่
ยี่สิบหก ก็ ก็มานี่
คืออยู่
แม่น
คืออยู่ทางภาคอีสานแล้ว
แม่นแล้วแม่ขานี่ล่ะ
ค่ะโอ้โฮ
นี่ล่ะ แสดงให้เห็นถึงว่า อ่า เขาเรียกว่า พ่อผู้จัดผู้จ้างเนาะ พ่อ ๆ แม่ ๆเห็นความตั้งใจ
ค่ะ
เห็นความใส่ใจ เห็นผลงานของเสียงวิหค
ค่ะ
เห็นกระแส ได้เห็นกระแส ได้เห็นผลงาน เห็นความตั้งใจของบอส ๆ ทั้งหลายแล้วก็เห็นตั้งใจ
ค่ะ
ความตั้งใจของทีมงาน ก็เลยอยากจะ อยากจะมาดูให้เห็นกับตาคุณแม่เนาะ ก็ต้องมีการว่าจ้างกันสักหน่อย
ค่ะ
นี่ล่ะ
เพราะว่าปีนี้ อ่า เสียงวิหคเป็นที่แบบว่าถูกจับตามอง
อ้อ แน่นอนค่ะ
เป็นกระแส ก็หลายคนเดะญาญ่าก็อยากก็อยากเห็นกับตาว่ามันคือมีกระแสแรงแท้
อือฮึ ค่ะ
ไปเบิ่งให้มันเห็นกับตา
อืม
อิหยังประมาณนี้นะ
แม่น แม่น ๆคุณแม่ขา
ค่ะ
เหมือน เหมือนเรา เหมือน เหมือนทุกคนแหละว่า เอ๊ะ มันสิเป็นคือจั่งเพิ่นว่าบ่น้อ สิเป็นแท้บ่
ค่ะ ค่ะ
ต้องมาให้ มาดูให้เห็นกับตา อืมนี่ล่ะ
ค่ะ แล้วอีกอย่างหนึ่งหลัก ๆ เลยพี่น้อง เชื่อบ่ญาญ่า
ค่ะ
คนอยากไปหาอีหล่า
แม่นอีหลี
เออ หลายคนก็ว่าเออ
รวมถึงตัวเรา
หลายคนก็บอกว่า ไอ้ นี่ล่ะคันอยู่ใกล้นี่สิไปเบิ่ง อยากไปเห็นน้องอ๊ะอาย เออ คือน่ารักคักแท้
ค่ะ
อยากไปเห็นน้องอ๊ะอายกับพ่อเพิ่นจั่งซี้เนาะกระแสที่เราได้ยินมานั่นนะ
ค่ะ แม่น
ค่ะ ผู้ใดอยู่ใกล้อยู่ไกลพี่น้องคะ ตามคิวงาน ตามตารางงานนี้เลยค่ะ
บ่ต้องกระแสหยังดอกค่ะพี่น้องขา ภายใต้คอมเมนต์จากช่องของพวกเราก็เช่นกันคือ
แม่น
กำลังใจเหลือล้นจริง ๆ สำหรับเสียงวิหค กำลังใจดีจริง
ค่ะ
ๆ โดยเฉพาะน้องอ๊ะอายกับพ่อจ๋า
ค่ะ
พ่อจ๋ากับลูกจ๋ากำลังใจดีจริง ๆ สำหรับฤดูกาลนี้
ค่ะ
ต้องบอกว่าหลาย ๆ คนที่เป็นแฟนคลับ เอฟ ซี อยากจะเจอตัวจริงพ่อจ๋ากับลูกจ๋าเสียเหลือเกิน
อืม แม่น
เพราะฉะนั้นแล้วเราก็เลยเอานี่ล่ะพี่น้องขา เอาคิวงาน คิวงานในเบื้องต้น แต่ว่ายัง ยังไม่ได้ว่าชัดเจนทั้งหมด เป็นคิวงานเบื้องต้น
ค่ะ
เอามาบอกกล่าวพ่อ พ่อ ๆ แม่ ๆ
ค่ะ
เพื่อผู้ใดอยู่ใกล้หม้องใดก็ไปรับชม ไปส่งแรงเชียร์แรงใจ
ค่ะ
ไปให้รางวัลน้ำใจทั้งพ่อจ๋าและก็ลูกจ๋าได้
แม่นค่ะเพราะว่า
แม่นอืม
อ่า สำหรับนก พงศกรกับลูกสาวเพิ่นเนาะพี่น้อง มีแต่โมเมนต์ที่น่ารัก น่าเอ็นดูค่ะ ยิ่งตอนที่เพิ่นบ่สบายเนาะ พ่อเพิ่นบ่สบายค่ะ
ค่ะ
ลูกสาวเพิ่นก็คอยให้กำลังใจ
อือฮึ
อืม พ่อเพิ่นก็ กับอีกอย่างหนึ่งนกพงศกรเพิ่นสู้
สู้อีหลีแม่
บ่สำบายก็ลุกขึ้นไปสู้ไปโอ๊ย
แม่น
ยอม ยอม ยอมผู้ชายคนนี้อีหลีพี่น้อง
คือ คือเจ้าของน่ะบ่ได้ว่าแข็งแรง
อืม
ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนาะ ก็มีอาการป่วยก็เจ็บไข้นี่ล่ะ
ค่ะ
แต่ว่าก็ยังลุกไปคุมโชว์
ค่ะ
ไปเบิ่ง ไป ไปดูโชว์ด้วยตัวเอง
ค่ะ ต้องไปดูด้วยตนเอง
ไปดูตัวเองว่า อ่าไปคุมฮอดยันหว่างว่าซั้น
อืม
ล่าสุดเนาะ มื้อวานนี้เนาะแม่เนาะ
อืมนั่นล่ะค่ะ
มื้อวานนี้ก็คือไปคุมโชว์ยันหว่าง ถึงตอนนี้ก็ยังคุมอยู่ ก็คือ
ค่ะ
เหมือนประมาณว่าซ้อมทั้งวันทั้งคืน
ค่ะ แล้วเรา
ซ้อมทั้งวันทั้งคืน
เราก็ได้เข้าไปเห็นคอมเมนต์เนาะ อ่า เอฟ ซี คนที่รักแพงนก
ค่ะ
นกพงศกรเนาะ เพิ่นก็ไปให้กำลังใจบอกว่าสู้สู้เด้อจ้า หายดีแล้วบ่จ้า อิหยังจั่งซี้อา
อืมค่ะ ๆ
มีแต่ เอฟ ซี คนที่รักที่แพงไปให้กำลังใจบอสนกเยอะแยะมากมายยายา
อือฮึ นั่นล่ะ
อืม
นี่แหละพี่น้องคะ และอีกอย่างหนึ่งที่จะเป็นกำลังใจที่ดีที่สุดให้กับบอสนก แล้วก็ทีมงานเสียงวิหค แล้วก็น้องอ๊ะอาย ก็คือการ ช การที่แฟนคลับ เอฟ ซี เข้าไปช่วยกันปั่นวิวให้ลูกสาว เพราะว่า
ค่ะ
ต ความตั้งใจคืออยากจะฉลอง หนึ่งล้าน ในวันที่เปิดวง
ถึงแน่นอนยายาตอนนี้
อืมก็ถึง เก้า เก้าแสนกว่าแล้วล่ะมั้งแม่เก้าแสน
เก้าแสนกว่าแล้ว
กว่าแล้ว
แม่น หลังช่องน่ะเก้า เก้าแสนกว่าแล้วยายา
แม่นค่ะ คุณแม่ขา
ค่ะ นี่แหละค่ะพี่น้องคะ ถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดี หรือว่าเป็นโอกาสที่ดีๆค่ะพี่น้องคะ ไปให้กำลังใจเสียงวิหคค่ะ ในวันที่ สิบสี่ตุลา
สิบสี่ค่ะ
สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่จะถึงนี้นะคะ ไปให้กำลังใจ อ่า อีหล่าน้อยนำให้กำลังใจเสียงวิหค
ค่ะ
ให้กำลังใจบอสบอส ให้กำลังใจทีมงานสู่ผู้สู่คนเนาะยายา
ค่ะ ที่โรงเรียนบ้านค้อดอนแคนค่ะ
ค่ะ
ตำบลค้อใหญ่ อำเภอกู่แก้ว จังหวัดอุดรธานีอืม
ค่ะ
นี่แหละ เป็นเรื่องราวที่เรานำมาฝาก เป็นเรื่องราวที่ต้องบอกว่า ปังตั้งแต่ยังไม่เปิดฤดูกาล เผยออกมาแล้วว่าคิวงานอยู่ที่ไหนบ้าง
ค่ะ ค่ะ
อยู่ที่ไหนบ้าง ใครอยู่ใกล้อยู่ไกลไปให้กำลังใจกันอย่าลืม นี่แหละพี่น้องขา
ค่ะ ค่ะ
อืม อ่ะ สุดท้าย อ่ะ ให้เป็น คุณแม่ฝากเป็นกำลังใจให้เสียงวิหคหน่อยค่ะ
ค่ะ ฝากไปถึงพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี นะคะ ไปให้กำลังใจเสียงวิหคกันหลายๆค่ะ มื้อ มื้ออื่นปะ มื้อ มื้อฮื้อ
มื้อฮื้อค่ะแม่ มื้อฮื้อ
อีกสองมื้อค่ะพี่น้องคะ
มื้อฮื้อค่ะ
ไปให้กำลังใจเสียงวิหค ไปให้กำลังใจน้องอาอายสกุณาพรค่ะ ปั่นวิวซอยกันเด้อค่ะพี่น้องคะ
ค่ะ
ให้ทะลุหนึ่งล้านวิว
อีกนิดเดียวเอง
เป็น
ตอนนี้มันเก้าแสน
เออ
แล้ว
ให้เป็นอีหยังเซอร์ไพรส์วันเปิดวงไปเลย อ่า ไปฉลองหนึ่งล้าน
แม่น แตกๆ ฉลองล้านแตกวันเปิดฤดูกาลไปเลย
อ่า ค่ะ
เนาะ นี่แหละค่ะเป็นเรื่องราวข่าวสารดี ๆ ที่เรานำมาฝากค่ะ สำหรับมื้อนี้เราสองคนขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ